สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level ไฟว์ Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะไม่ได้มาเป็นรีวิวตัวละครหรือว่าอะไรทำนองนั้นเนาะแต่ว่าเราจะมาวิเคราะห์ตัวละครตัวใหม่ที่เป็น support กันนะครับนั่นจะเป็นเจ้าตัวของ Mizusumi Aya กันนะครับส่วนตัวเนี่ยที่อาจจะไม่ได้นำมารีวิวให้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยผมไม่มีตัวของทรัพยากรมากพอที่จะมาอัพ skill ให้กับมันนะครับถึงแม้ว่ายิลลี่เนี่ยมันจะมีอยู่หกอันก็จริงแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมจะไปทำตัวของเยลี่อยู่ก็เลยอาจจะไม่ได้เอาของเนี่ยมาเล่นให้กับตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าตัวละครตัวเนี้ยเอาจริงเนี่ยตัวของ skill ต่างๆก็ยังจำเป็นที่จะต้องอัพอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลด turn ของ skill ลดลงนะครับหรือว่าการเพิ่มเกรด turn ที่เพิ่มขึ้นซึ่งมันค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมแล้วตัวละครตัวนี้อย่าง Mizusumi Aya เนี่ยจะเป็นตัวละครแบบไหนเล่นกับทีมอะไรเราก็มีเซตไอเทมแนะนำแบบไหนบ้างเผื่อบางคนอาจจะไปเล่นและตัวละครตัวนี้เหมาะกับการเล่นคอนเทนต์แบบไหนนะครับผมถ้าพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ ยู จี Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม ยู จี Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ้น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ไอ ดี โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ไอ ดี ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
อันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าตัวของอายะนั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเป็น sup เฉพาะทางมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะโดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าหากว่ามองในตัวของ skill หลายๆ skill ของเขาแล้วเนี่ยเขาจะเป็นตัวละครที่เป็น support กึ่ง healer นะครับอาจจะ heal ได้ไม่ได้แบบเวอร์มากขนาดนั้นเหมือนตัว heal ตัวอื่นแต่ว่าในเรื่องของการ support ตัวของทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะดีมากๆก็จริง แต่ก็ยังคงเป็นตัวละครเฉพาะทางอยู่นะครับ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาทบทวนในเรื่องของ skill กันหน่อยละกันนะครับ เผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไปดูคลิปที่ผมเนี่ยทำการวิเคราะห์ตัวละครก่อนหน้านี้ก่อนที่ตัวละครมันจะเข้าเกมเนาะ หลักๆเลยนะครับผมในส่วนของ skill หนึ่งสั้นๆง่ายๆ ก็คือทำการโจมตีสร้างความเสียหายหนึ่งเป้าหมาย และจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ cooldown ของ skill ของเราเนี่ยลดลงหนึ่ง turn ซึ่งมันเป็นตัวของ skill ที่จะลดลงเนี่ยหลักๆจะเอามาลดตัวของ turn skill สาม ทำให้ตัวของ skill สามเนี่ยเข้า cooldown ได้เร็วขึ้น แล้วก็ใช้งานได้บ่อยขึ้น เพราะว่าตัวของไฮไลท์ของตัวละครตัวนี้หลักๆจะอยู่ที่ skill สามนะครับผม ส่วนในเรื่องของการอัพเลเวล skill เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมถามว่าจำเป็นที่จะต้องอัพไหม ถ้าอัพมันก็มีเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการทำให้ skill สามของเราเนี่ย cooldown ได้มากขึ้นนะครับผมจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าใช้เยลลี่เปลืองอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับถัดมา skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็น skill ของ passive นะครับผมหากว่าตัวของเขาเนี่ยทำการเริ่ม turn นะครับผมแล้วก็อยู่ในสถานะที่ไม่โดนควบคุมอยู่นะครับจะมีการลบ debuff ออกจากเพื่อนทุกคนภายในทีม และทุกคนที่มี debuff อยู่และโดนลบออกไปเนี่ยจะทำการโดนฟื้นฟูเลือดให้กับตัวละครของพวกเขาเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี สูงสุด เมื่อทำการอ่าลบ buff สำเร็จนั่นเองนะครับ ซึ่งยิ่งเราเนี่ยอัพเยอะมากเท่าไหร่ในเรื่องอัตราการฟื้นฟูเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นด้วยนะครับ แถมถ้าหากว่า ในกรณีเราอัพ passive ตัวเนี้ยขึ้นถึงเลเวลห้า ถ้าหากว่าตัวละครของเราเนี่ยติดสถานะผิดปกติอยู่ ก็ยังสามารถทำให้เอฟเฟกต์นี้เนี่ยทำงานได้อยู่เช่นกันนะครับผมอ่ะในส่วนของตรงนี้เนาะตามปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราโดนควบคุมอยู่ หรือว่าโดน control อยู่ มันจะไม่ทำงาน แต่ถ้าอัพถึงขั้นห้าแล้วเนี่ยมันจะยังคงใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์สั้นๆง่ายๆที่ทุกครั้งที่อายะเข้า turn ก็จะทำการล้าง buff แล้วก็ heal ให้กับตัวที่โดนล้างนั่นเองเนาะถัดมาตัวของ skill ที่สามเนี่ยก็ถือว่าเป็น skill highlight แล้วก็ ultimate skill ของตัวละครตัวนี้เลย หลักๆตัวของ skill สามเนี่ยเมื่อเขาทำการใช้งานปุ๊บนะครับผมจะทำการดันเกจของทุกคนภายในทีมเพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยยังเพิ่มขึ้นได้อีกตามจำนวน skill ที่เราอัพไป หากอัพขึ้นขั้นสองก็จะเพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากอัพขึ้นขั้นสี่ก็จะเพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะลด cooldown ของ skill Animus และ Shell ทุกๆตัวภายในทีมทั้งหมดหนึ่ง turn ด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ถือว่า หนึ่ง เด้งเกจ turn ให้กับเพื่อน สอง ลด cooldown ของตัวละครในทีมทั้งหมดของเรานะครับผม และมันยังมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ เมื่อใดก็ตามที่มีเพื่อนร่วมทีมของเราตายนะครับ จะทำการลด cooldown ของ skill นี้อีกจำนวนหนึ่ง turn ด้วยกันเนาะอ่ะแต่ถ้าหากว่าเราอัพ skill นี้ถึงเลเวลสามในตัวของ skill cooldown อันเนี้ยจากการลดหนึ่ง turn ก็จะกลายเป็นการลดเพิ่มขึ้นเป็นสอง turn นะครับผม และสุดท้ายนะครับที่มันเป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่ทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่นในกรณีคอนเทนต์ พี วี พี หรือว่า อาร์ ที เอ ได้ค่อนข้างน่ากลัวเนี่ยก็คือ หาก skill ของเขาเนี่ยทำการโดนลด cooldown จนสามารถใช้งานได้ใหม่ทันทีเนี่ยจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้รับเกจ turn ทันทีนะครับผมจากเดิมเนี่ยได้รับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าอัพเป็นเลเวลสองก็จะเด้งมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัพเป็นเลเวลสี่ก็จะเด้งเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันทำให้ตัวของอายะเนี่ยสามารถข้าม turn แล้วก็เข้า turn มาได้ทันทีนะครับผมแล้วก็สามารถใช้งาน skill เนี้ยเพื่อดึงเพื่อนคนอื่นขึ้นมาแล้วก็ลด cooldown skill ได้อีกทันทีนั่นเองนะครับและถ้าหากว่าอัพถึงขั้นห้าตัวของ skill เนี้ยจะมี cooldown จากห้า turn ก็จะเหลือเพียงแค่สี่ turn เท่านั้นทำให้ตัวของอายะเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้า turn ได้บ่อยมากๆในส่วนของความสามารถนี้นะครับผมซึ่งผมมองว่าเป็นความสามารถหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยเนาะ พอเราดูหลายๆ skill ของตัวละครตัวนี้แล้วนะครับผมจะเห็นได้ว่าหนึ่งตัวละครของอายะเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการดึงเกจให้กับเพื่อนร่วมทีมเหมือนเหมือนกับตัวละครอย่างชิอากิ หรือว่าเหมือนเหมือนกับตัวละครของลิลลี่แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นในเรื่องของการดึงเกจ turn ก็จริงนะครับผมแต่ในเรื่องของการลด cooldown skill ต่างๆของอายะเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะด้วยเช่นกันแต่มันจะค่อนข้างต่างกับลิลลี่หน่อยตรงที่ว่าลิลลี่เนี่ยมันจะดึงเพียงแค่ตัวเดียวก็คืออวยตัว damage เป็นหลักนะครับผมแต่อายะเนี่ยมันจะดึงทั้งทีมแล้วก็ลด cooldown ให้ทั้งทีมซึ่งมันจะค่อนข้างใช้งานประโยชน์เนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับสุดท้ายแล้วอายะเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะกับคอนเทนต์ พี วี อี สักเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครอย่างลิลลี่เนี่ยยังคงทำหน้าที่ได้ดีกว่านะครับผมในส่วนนี้เนาะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าสำหรับตัวละครตัวนี้ถ้าหากว่าจะนำไปเล่นในทีมไหนดีนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าตัวละครตัวนี้เป็น sup ที่ไม่เหมาะกับการเล่นทีมที่เป็นทีมสาย speed แล้วก็ตัวบอบบางสักเท่าไหร่หรือว่าทีม speed ซี ซี อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะมี skill ที่สามที่เวลาเพื่อนร่วมทีมเราตายจะลด cooldown ของ skill เนี้ยเป็นจำนวนหนึ่ง turn ก็จริงแต่ส่วนตัวผมมองว่าสำหรับทีม speed ซี ซี เนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางเกินไปแล้วก็ใช้อายะไม่ค่อยคุ้มค่ามากขนาดนั้นนะครับผมส่วนตัวผมก็เลยมองว่าตัวละครตัวนี้ถ้าหากว่าเราจะใช้งานควรจะไปใช้งานกับทีมที่เป็นทีมแท้งซะมากกว่าไม่ว่าจะเป็นแท้งที่ใช้งานคู่กันอย่างตัวของโฮเดนตัวของเทียเมตตัวของราหูหรืออะไรพวกเนี้ยที่เป็นพวกตัวละครสาย tank damage dealer ทั้งหลายนะครับผมซึ่งมันจะค่อนข้างเหมาะกับพวกตัวละครเหล่านั้นซะมากกว่าและค่อนข้างที่จะเหมาะกับทีมที่เล่นยื้อแล้วก็ ยืนยาวๆด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ทีมเนี่ยตายง่ายเกินไป แล้วก็ทำการ cooldown skill กลับมาใช้งานในเรื่องของการ heal แล้วก็การเด้งเลือดต่อสู้กับอีกฝ่ายแบบรัวๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับใน meta ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนก็คงจะปวดหัวกับตัวละครอย่างพลูมเป็นอย่างมากสำหรับทีมแท้งเพราะว่าตั้งแต่ตัวละครตัวนี้เข้ามาตัวละครทีม meta tank ก็แทบจะเล่นไม่ได้เลยนะครับซึ่งตัวละครใหม่อย่างอายะเนี่ยเหมือนเป็นตัวละครที่เอามาเพื่อแก้ทางตัวละครของพลูมเพื่อที่จะให้ทีมของเราเนี่ยมีโอกาสได้เข้า turn มากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะเข้า turn ได้น้อยกว่าก็จริงนะครับผมแต่ในเรื่องของการรี cooldown skill เนี่ยมันก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยกลับมาเล่นง่าย โดยอย่างทีมพวกตัวชุบอย่างซาเนียอะไรอย่างเงี้ยจะเล่นได้ค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของทีมที่ผมส่วนตัวผมมองว่านะอ่ะส่วนตัวผมมองว่าเหมาะกับการเล่นกับทีมแบบนี้ซะมากกว่า ทีนี้ถัดมานะครับผมในกรณีที่สำหรับบางคนต้องการใส่ตัวละครตัวนี้แล้วก็ต้องการนำมาเล่นตัวละครตัวนี้เราจะเล่นตัวละครตัวนี้กับตัวละครอย่างเชลอะไร แล้วก็ใส่ตัวของโมดูลอะไร ในการเล่นคอนเทนต์ พี วี พี บ้างนะครับ มากันที่เรื่องของเชลก่อนนะครับผมตัวของเชลเนี่ยหลักๆนะฮะผมจะแนะนำเป็นประมาณ สองถึงสาม ตัวด้วยกันนะครับผมที่เราเนี่ยจะนำมาเล่นในคอนเทนต์ พี วี พี เป็นหลัก ซึ่งตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวของ Codex of the Magic นะครับ Codex of the Magic หลังจากที่มีการปรับมาในส่วนของการใช้งานในคอนเทนต์ พี วี พี skill ที่ไม่มี cooldown นะครับผมมันจะทำให้ติด cooldown ทันที ซึ่งแน่นอนว่าตัวของอายะนั้นจะไม่ค่อยมีผลเลย เพราะว่า skill ของอายะนั้นเป็น passive ในส่วนของ skill สองนะครับ มันทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน skill สามเบิ้ลได้สอง turn ในการดึงเกจ turn ให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ทำการ reset cooldown ให้กับเพื่อนร่วมทีมใหม่ มันเลยทำให้ตัวละครตัวนี้สามารถดึงเพื่อนขึ้นมาแล้วก็ spam skill ใส่อีกฝ่ายเนี่ยได้รัวๆอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมทำให้ตัวของโคเด็กเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับอายะในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ใช้ตัวละครตัวนี้ และในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังอัพตัวของ Passive Skill สอง ไม่เต็ม ก็อาจจะมาใช้ตัวของ Aricon ก่อนนะครับ ตัวของ Aricon เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เวลาที่เราเข้า turn ในกรณีที่เราติด ซี ซี หรืออะไรพวกนี้อยู่ จะทำการล้าง debuff ตรงนั้นออกไปได้นะครับ แล้วก็เพิ่มการ resist ให้กับตัวเอง ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนร่วมทีมติดอยู่ด้วยเนาะเขาก็จะทำการ Active Skill สอง ทำการล้าง debuff ออก โดยเฉพาะ debuff ต่างๆของพลูไม่ว่าจะเป็นพวกลดเกราะลด speed อะไรพวกนี้มันสามารถทำการล้างออกไปได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะล้างในตัวของ passive ที่ติดถาวรไม่ได้เนาะแต่ว่า passive อื่นๆ ยังคงพอลบได้อยู่ แล้วก็ทำการ heal เลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ เพราะว่าการ heal ของเขาเองเนี่ยก็ยังคงเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับผมก็ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะ กับอีกอันนึงนะครับส่วนตัวผมมีหรือเปล่าเดี๋ยวขอเลื่อนดูอีกหน่อยนะ อ่ะอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Reaper Step นะครับตัวของ Reaper Step เมื่อใดก็ตามที่ตัวละครตัวนี้มันมี debuff ติดอยู่นะครับผมก็จะได้รับเกจ turn เพิ่มขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในหนึ่ง turn เนี่ยสามารถเรียกใช้ได้หนึ่งครั้งมันจะทำให้ตัวของอายะเนี่ยโดนดัน turn ขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าทีมถึกเนี่ยมันจะต้องต่อสู้กับพวกทีม ซี ซี ค่อนข้างที่จะเยอะมากยิ่งในปัจจุบันเนี่ยอย่างตัวของพลูมแจก ซี ซี ค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้ตัวของ Reaper Step เนี่ยสามารถดัน turn ของอายะขึ้นมาในการล้าง debuff ออกแล้วก็ในการดันเกจ turn ด้วย skill สามเพิ่มขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆอีกด้วยในส่วนของตรงนี้เนาะถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปในส่วนของ rune กันบ้างละกันนะครับ rune ที่แนะนำเนี่ยจะเป็น rune อะไรกันบ้างเนาะ อันดับแรกเลยนะครับผม rune ที่แนะนำเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยตายง่ายจนเกินไปนะครับก็จะต้องเริ่มต้นด้วยของ rune Bloodbath ก่อน ซึ่งตัวของ Effect Bloodbath เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมี resist ที่เพิ่มขึ้นแต่แน่นอนว่าเราเนี่ยไม่ได้คาดหวังในผลของ resist ที่เพิ่มขึ้นหรอกแต่สิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยก็คือในส่วนของ damage ที่ได้รับเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี สูงสุดของเรานะครับผมจะโดนลด damage ในส่วนของตรงนั้นเพิ่มเติมอีกทำให้ตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะถึกมากๆเพื่อที่จะต่อสู้กับพวกสายทีม speed damage ที่ค่อนข้างแรงๆนะครับผมโดยส่วนใหญ่เนี่ยทีมตัวละครสายแท้งก็จะต้องใช้ตัวของ Bloodbath เนี่ยแหละเป็นหลักถ้าไม่ใช้ก็คือโอกาสตายค่อนข้างที่จะสูงมากทำให้ตัวของ Bloodbath เนี่ยจะค่อนข้างมีผลกับทีมสายถึกค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรเหมือนกันนะครับเซตนี้จะเป็นเซตแรกที่เราเนี่ยจะแนะนำและควรจะใส่ครบ สิบสอง เลยนะครับผม ถัดมาจะเป็นเซตที่สองนะครับผมเซตของ Steve นะครับ Steve เนี่ยเป็นเซตที่เราเนี่ยใช้งานแค่ แปด ชิ้นก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้ว หนึ่ง จะเพิ่มในส่วนของพลังป้องกันให้กับตัวละครเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวละครถึกขึ้น แต่ปัจจัยสำคัญก็คือทุกครั้งที่ตัวละครตัวเนี้ยโดน damage มันจะทำการดัน turn เพิ่มขึ้นมาให้กับเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยเข้า turn ได้ดีขึ้นเข้า turn ได้เร็วขึ้นอาจจะเข้า turn มาเพื่อกด skill สาม ดันเกจให้กับเพื่อนร่วมทีมและลด cooldown ให้กับทีมหรือจะในกรณีที่ skill สาม cooldown อยู่มันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้า turn แล้วก็ล้าง debuff ด้วย passive skill สองแล้วก็ heal กับ skill สองได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างที่จะช่วยชีวิตของทีมของเราเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถัดมาอีกเซตหนึ่งในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ย ได้สัตว์เลี้ยงที่เป็น off สามนะครับซึ่งเราเนี่ยจะมี choice ให้ทั้งหมดสอง choice ด้วยกัน choice แรกก็จะเป็นตัวของ Swift Smith นะครับผมเน้นในเรื่องของการเพิ่ม speed กับ choice ที่สองจะเป็นตัวของ Evo Guard นะครับผม ซึ่งทั้งสองอันนี้มีความสามารถแตกต่างกันยังไง อย่างตัวของ Evo Guard เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของการ heal เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะทำให้ passive ของเราเนี่ยสามารถ heal ได้แรงขึ้น กับตัวของ Effect Resist ที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ในกรณีที่เราเนี่ยจะทำตัวของเขาเนี่ยเน้นในเรื่องของการยืนถึกแล้วก็ยืน heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวของอ่าอันนี้ผมปิดไปก่อนละกันเนาะอ่ะในกรณีเป็นของ Swift Smith เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการเพิ่ม speed ให้กับตัวละครที่เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้า gauge turn ที่เร็วขึ้นนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่เพื่อนๆละว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ตัวละครตัวเนี้ยในส่วนของเซตหกไปทางไหน อยากได้ heal แรงแล้วก็ติด ซี ซี ยากขึ้น ก็อาจจะไปตัวของ Evo Guard แต่ถ้าอยากได้ speed ก็ให้มาใส่ตัวนี้แทนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซตหกที่เราเนี่ยแนะนำเพิ่มเติม ส่วนถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่ได้ใช้ Bloodbath แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยถึกพอแล้ว อาจจะไปใส่ในตัวของเซต Swift Rush แทนก็ได้เช่นกันเนาะ ซึ่ง Swift Rush เดิมทีแล้วเนี่ยมันเหมาะกับทีมที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ speed ค่อนข้างเยอะนะครับผม เพราะว่ามันจะเพิ่มในส่วนของ speed ที่เพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องดูในเรื่องของทีมเราละกันนะครับผมว่าเราเนี่ยต้องการ speed เยอะมากน้อยแค่ไหน แต่ส่วนตัวผมมองว่าต่อให้เราเนี่ยไม่ใส่ตัวของ Swift Touch เข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เกรดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเร็วแล้ว ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยใส่ตัวละครอย่าง Reaper Step เข้ามาในการดันเกรด turn หรือว่าใช้ตัวของ Set Steve นะครับผมที่ทุกครั้งที่โดน damage เนี่ยมันก็จะโดนดันขึ้นมา ซึ่งแค่สองอันนี้เนี่ยผมว่ามันก็พอที่จะช่วยในเรื่องของการดึง speed มาได้มากพอแล้ว แล้วเราก็ไปทดแทนในส่วนของ speed ตรงนั้นเนี่ยจากการที่ใส่ออฟรองในส่วนของตรงนั้นแทนนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ตัวละครเนี่ยตายง่ายจนเกินไปนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงออฟหลักของไอเทมกันบ้างนะครับออฟหลักของไอเทมหลักๆเนี่ยจะเน้นไปทางอะไรบ้างเนาะซึ่งออฟหลักเนี่ยก็แนะนำทั้งหมดสาม option ด้วยกันนะครับผมไม่ว่าคุณจะเอา option เป็นอะไรก็แล้วแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการทำให้ตัวละครถึกขึ้นทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าหนึ่งจะเป็นโบนัส เอช พี เปอร์เซ็นต์ สอง โบนัส Defense เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามก็จะเป็นในเรื่องของถ้าหากว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการโดน ซี ซี แล้วก็ยังอัพตัวของ passive สองยังไม่เต็ม ก็ให้ใส่เป็น Effect Resist ไปนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอัพ passive skill สองเต็มแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องอัพตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ ก็ให้ไปใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์กับ Def เปอร์เซ็นต์แทน เพื่อเพิ่มในเรื่องของความถึกให้กับตัวละครที่สูงขึ้น หรือว่าทำให้เลือดตัวละครที่เยอะขึ้นนะครับผม เพราะว่าถ้าหากว่าเราอัพ skill สองเสร็จแล้วเนี่ย เวลาที่ skill นี้เนี่ยทำงานนะครับผม มันก็ยังคงมีการล้าง buff ให้กับตัวละครของเราอีกด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า เอ้ย เข้า turn มาเราจะไม่ได้ action นะครับ เพราะว่า passive นี้เนี่ยมันจะทำงานอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผม ส่วนในตัวของ shield ต่างๆนะครับในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะใส่ shield มานะครับผมแล้วก็จะทำในตัวของ option เพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมขอดึงมาสักตัวก่อนละกันนะครับตัวของ option แต่ละออปใส่อะไรบ้าง อันดับแรกช่องแรกก็ให้ใส่เป็นในเรื่องของเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับผมหรือไม่ก็ Defense เปอร์เซ็นต์อันใดอันหนึ่งนะครับที่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมองว่า Defense น้อยไปก็ใส่เป็น Defense ก็ได้ แต่ถ้าหากว่ารู้สึกว่าเลือดน้อยไป ก็ให้ใส่เป็นเลือดแทน ส่วนสล็อตที่สองถ้าหากว่าในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ใส่เป็น set speed ยังไงก็ควรจะ fix เป็นค่า speed เป็นหลักนะครับผมแต่ถ้าหากว่าใส่ set speed แล้วรู้สึกว่า speed เราเยอะมากพอแล้ว อาจจะมามองในเรื่องของการ heal ที่เพิ่มขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับผมในส่วนนี้เนาะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของการเพิ่ม speed ในการเล่น อาร์ ที เอ หรือว่า Arena เนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าเป็นอย่างมากนะครับ ส่วน passive ช่องที่สามเนี่ยมีให้เลือกเป็นสอง choice นะครับ choice แรกเนี่ยในกรณีที่เราเนี่ยอยากยืนให้ถึกก็อาจจะต้องใส่เป็น damage ที่ได้รับลดลง จะทำให้ตัวละครเนี่ยค่อนข้างถึกขึ้น แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยอยากจะ boost damage ให้กับทีมเพิ่มเติม ในกรณีที่เราเนี่ยเจอกับพวกทีม ซี ซี หนาๆ หรือ debuff เยอะๆนะครับผมก็ให้ไปใส่เป็นตัวของ Synergy ก็ได้ เพราะว่าตัวของการ Active Skill Heal ของเขาเนี่ยสามารถ Active ได้ทุก turn อยู่แล้ว ในกรณีที่ทีมของเราเนี่ยตราบใดที่ยังโดน debuff กันอยู่นั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่ได้รับโล่หรือว่าการ heal ตัวของ buff นี้เนี่ยจะทำให้เป้าหมายที่ได้รับการ heal นะครับผมก็จะมี damage ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องดูว่าเราเนี่ยต้องการอะไรนั่นเองนะครับผม ถัดมาก็ส่วนสุดท้ายละนะครับในเรื่องของการอัพ skill หลายๆคนก็คงจะอยากดูแล้วว่าในเรื่องของการเล่นการอัพ skill ควรจะอัพ skill ไหนก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่า พี วี อี ผมจะไม่พูดเลยแล้วกันนะครับขอข้ามไปเลยเนาะเพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการ พี วี อี สักเท่าไหร่จะโดดเด่นในการ พี วี พี เป็นหลักแนะนำว่าให้อัพตัวของ skill สองก่อนถ้าถามว่าทำไมถึงต้องอัพ skill สองก่อน หนึ่ง อัตราการ heal ของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของเป้าหมาย ซึ่งแน่นอนว่ายิ่งอัพเยอะตัวของเปอร์เซ็นต์ในการเด้งเลือดก็จะเยอะขึ้น โดยเฉพาะเป็นทีมถึกเนี่ยการเด้งแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงแล้ว และกรณีที่อัพถึง Level5 อย่างที่ผมบอกเลยว่าต่อให้เราโดน ซี ซี มันก็ยังสามารถ Active ความสามารถนี้ได้อยู่ แต่ถ้าเราไม่อัพถึงขั้นห้าเนี่ยถ้าเราติด ซี ซี ก็คือจบเลยนะ เข้า turn มาก็คือเอฟเฟกต์เนี่ยจะไม่ทำงานแล้วก็คือแย่ละนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ skill เนี่ยจะต้องอัพก่อนเป็นอันดับแรก ต่อมาพออัพ skill นี้เนี่ยเต็มแล้วนะครับผมก็ค่อยมาอัพตัวของ skill สามแทน ถึงแม้ว่า skill สามเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันจะมีการเด้งเกจ turn ที่เข้ามาเร็วขึ้นนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังสำคัญน้อยกว่าในเรื่องของการเด้ง heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ล้าง ซี ซี เนาะเพราะว่าเวลาโดนก่อแตกเงี้ยทีมแท้งเนี่ยก็คือแทบจะตายเลยด้วยซ้ำนะครับผม มันก็ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับยิ่งเจอพลูมเนี่ยก็ต้องยิ่งลบไปใหญ่เลย ยิ่งพวกโดนลด damage เอยหรือว่าโดนลดเกราะเอยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโดนอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับผมการมีเอฟเฟกต์นี้ไว้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะดีกว่าเป็นอย่างมากเลยนะครับและยิ่งในกรณีที่เราเนี่ยมี unit ที่ตายไปนะครับผมมันก็จะทำให้ตัวของ skill นี้เนี่ย cooldown ได้เร็วขึ้นนะครับใส่คู่กับซาเนียก็ให้ซาเนียเนี่ยช่วยขึ้นมาชุบได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมในตัวของความสามารถ skill สามนั่นเอง สุดท้ายก็ค่อยมาอัพ skill หนึ่งเอาละกัน แต่ skill หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่อัพก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่เลยนะ เพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราเนี่ยไม่ได้มีของเหลือมากขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับผมก็ค่อยภาวนาให้ดวงมันติดบ่อยๆ เอาละกันเนาะแต่หลักๆก็ต้องอัพ skill สองก่อน แล้วก็ค่อยอัพ skill สามก่อนตามลำดับนั่นเองนะครับผม หลักๆตัวละครของอายะนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละ ส่วนตัวใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับผมกับการใช้งานตัวของตัวละครตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน